สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องรถยานะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมโปรทาง Richman Shop กันด้วยทุกคนก็โกบอลซิลเวอร์นี่ครับเอ้ยไม่ใช่สิตอนนี้ยังไม่มีโกบอลซิลเวอร์นี่ครับก็งั้นฝากร้านทาง Richman Shop นะครับเพราะว่าจะเป็นตามนี้อยู่นะครับทุกคนเติมผ่านไลน์จะเป็น @richmanshop นะครับอย่าลืมแอดด้วยนะครับที่หาร้านไม่เจอหรือว่าเติมผ่านเว็บไซต์ของทาง richmanshop.com ก็ได้นะมีเติมดูกว่าผ่านไลน์มากนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึง10 เดือนกันเลยครับก็ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา เล่นวาร์ปให้ทุกคนดูกันนะครับซึ่งวาร์ปเป็นอะไรที่สำคัญมากๆผมมองว่าเอาไปสักเกือบ10 อันก็ดีนะครับเพราะว่ามันดีมากๆทุกคนผมชอบมากมันโกงด้วยครับก็แนะนำว่าเอาไปเยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมชอบและผมชอบติดอะไรก็ไม่รู้นะชอบติดกำแพงล่องหนนะครับโดนหลายรอบแล้วไอ้กำแพงล่องหน ขอหาปืนก่อนครับโอเคได้อักมาถือว่าดีมาเล่นเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไล่เคลียร์ก่อนเลยนะคนลงข้างๆเรา โอเค ส่วนหน้าเรามีเนี่ย ใกล้ๆเราไม่น่ามีแล้วโอเค เคลียร์ต่อเลยนะครับ อยู่ด้านขวากันแน่เลย เดี๋ยวค่อยเล่นก่อนนะ <laughs> อยากเล่นนะแต่ว่าลูกไม่พอโอ้ยเดี๋ยวพี่ชาย ข้างบนแป๊บนึง ปั๊มยาก่อนเลยนะครับ เขาจะเอาผมปะน่าจะคนละตี้นะผมว่า ถ้าตี้เดียวกันมันน่าจะวิ่งชาร์จผมละ ยิงไม่ได้นะครับ ตามเลยแล้วกัน มันยังอยู่ข้างบนนะครับผมมีระเบิดปะโอเคมีอยู่นะครับ สักประมาณ3 วิก็พอนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราออกไปให้เขายิงนะครับ โอเคเรียบร้อย <laughs> คุณภาพจริงด้วยนะครับเพราะว่ามันแบบว่าตัวเย่ไปเลยนะครับ ไปเล่นเลยนะครับ อุ้ยปืนอะไรอะ ลูกซองปะ เอ้ยเดี๋ยวกดผิด ชิบไก่แล้วทุกคน แล้วลูกซองด้วยผมไม่ชอบเลย แต่ไม่เป็นไรเรามีระเบิดเต้นเอ้ยมันจะมาระเบิดนะครับระเบิดอะไรอ่ะ เอ้ยระเบิดเต้น เราก็มีระเบิดเต้นนายอยากโดนระเบิดเต้นเราหรือเปล่ามาปาระเบิดเต้นดีกว่าทุกคน เอ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหไม่ทัน มันเต้นแล้วนะครับแต่ผมล่วงมาแล้ว <laughs> ไม่ทันนะครับ ไปดีกว่าทุกคน มาฟาร์มนี้ดีกว่ามันเห็นโอเคน้องบอท คิดว่าคนนะครับเวียงจันทร์ ตามเลยนะ เดี๋ยวเราหาที่วาร์ปก่อนนะผมชอบมาก ให้ทุกคนแบบว่ากดตึ้ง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 ได้นะครับทุกคนเอาไว้แกล้งเพื่อนนะครับ แล้ว คนหรือบอทวะน่ะ โอ้พอยิงปุ๊บแล้วเคลื่อนไหวทันที มันจะเป็นบอทนะครับโอเค ไม่ไหนดีทุกคน เรามาขึ้นบนนี้ดีกว่าเป็นไงทุกคนรถเบลลี่ผม ได้มาจากPUBGนะครับ15 วันตอนนี้น่าจะเหลือ10 วันแล้วมั้ง <laughs> น่าจะใกล้หมดละ แบบว่า รถแบบเช่านะผมเช่ามา15 วัน ไม่มีใครเลยจริงเหรอแต่เขาฟาร์มไปแล้วนะครับ มันฟาร์มแล้วมันลงไปเร็วจัง เฮ้ยเดี๋ยวใครขว้างอะไรมาเมื่อกี้ใครขว้างไฟมาข้างหน้านะครับ ยิงกดไว้นะครับ มันไม่โดนไฟเหรอวะนะถามจริง เฮียอึดเกินไปละ อ๋อนั่นไง <laughs> โดนไฟนี่ว่าคิดว่าไม่โดนโอ้โหก็ว่าอยู่มันเป็นคนไฟลุกได้ยังไง อ๋อของเลยนี่ครับผม มาแล้วครับทุกคนเรามีพรมนะครับผมมาหาคนนี้ผมเจอคนข้างหน้านะครับ หาลงโซนดีๆก่อนนะครับ แต่ไม่รู้คนหรือบอทนะครับ โอ้โห เดินอย่างงี้รู้เลยเป็นน้องบอทแน่นอน ไปครับทุกคนขี่พรมพิเศษกันดีกว่า แต่ไม่มีอลาดินเนี่ย ใช่ไหม มีจินนี่แต่ไม่มีอลาดินเป็นไปได้ไงเนี่ยเราเหรอเราคืออลาดินใช่ไหม ไอ้ข้างหน้านี่ครับทุกคนคนหรือบอทวะนะโอ้โหบอทอีกแล้วทุกคนไม่นะเจอแต่บอทเวรกรรม ไปละขี้เกียจซ้ำนะครับทุกคนไปดีกว่า เอาปืนไว้อันแรกนะเพราะว่าเวลาลงพรมแล้วมันจะได้ใช้ปืนนั้นเลยนะทุกคน นี่ถือว่าเป็นเกร็ด ความรู้นะผมเอาไว้กินนะครับ มันคนละเกร็ดละอันนั้นมันเกร็ดซีเรียลช่างมันทุกคนผมจะเล่นมุกแต่มันไม่ฮา ไปกันดีกว่า หาคนกันเนี่ยครับ เจอแต่บอทตลอดเลย ไปแล้วทุกคน ผมเจอละ น่าจะคนนะครับผมว่าเอ้ยมันโดนยิงด้วย เมื่อกี้มันกระโดดหลบลูกปืน มาแล้วครับพี่ชาย เล่นเลยนะครับ โอเคเรียบร้อย วินวาย ที่วินวายอย่างนั้นเหรอ มีที่วาร์ปไหมอยากได้สัก 5-6 อัน โอ้โหไม่มีอะไรเลยอ่ะวินวาย เจอแล้วทุกคนฟรี เรียบร้อยนะครับผม ใช่คนปะเมื่อกี้ หรือว่ากำแพง เอ้ยโอ้โห เกือบละ ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ <laughs> เต็ม10ให้0เลยนะ <laughs> เวลายิงน็อกแล้วจะซ้ำเนี่ย ยิงเขาไม่โดนเลยนะครับ แล้วข้างหน้าเรามีควันนะครับแต่ว่า ผมกำลังจ้องมองมันอยู่นะว่ามันมีคนวิ่งผ่านควันหรือเปล่า ไม่เดี๋ยวนะ ผมมาอีกแล้วอย่าไปยิงพรมนะมันเร็วเกินนะครับยิงไม่โดน <laughs> เอาตรงใครยิงคนบนพรมร่วงนี่ถือว่าแม่นมากนะครับ ผมยกนิ้วโป้งให้เลยคือจริงๆนะผมยิงไม่เคยร่วง แม่งมันเร็วแล้วมันพลิ้วด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวกดผิดเราไปเช็คดูนะว่าข้างหน้ามีคนหรือเปล่า มาแล้วครับทุกคนมาละ ไม่มีใครเลยนะครับ แต่ข้างล่างเรามีคนอยู่นะครับ เอาลงข้างบนนี้ดีกว่าทุกคนแล้วก็เดี๋ยว ยิงฟรีกัน มันน่าจะวิ่งมาหาเรานะครับ หรือเปล่าวะ อ้าว เอ้ยไม่ใช่จะวาร์ปทุกคนเนี่ยมันดีมากเลยนะครับการวาร์ปผมบอกเลยว่าเอ้ยวาร์ปสิ วาร์ปสิพี่ชายโอเคไป let's go ดูดิทุกคน เขายังมองด้านบนอยู่นะแบบเอ้ยมันไปไหนวะ เรียบร้อยนะโดนเราแบบว่าอ้อมมาละ ถือว่าดีมาก เอามาเลยมาที่วาร์ป3อันโคตรดี drop ทุกอย่าง เพื่อที่วาร์ป drop อะไรดี drop ยาแล้วกันนะยาเยอะเกินก็ไม่ดีโอเค ไปครับทุกคน มีที่วาร์ปเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะผมแนะนำสักประมาณเกือบ10อันนะครับจะได้แบบว่าใช้ได้แบบว่า คือใช้ได้ พลิ้วไหวนะครับเพราะว่าผมจะใช้วาร์ปแบบว่าวาร์ปซ้ายวาร์ปขวาก็ได้ด้วยนะ แต่มันดีอย่างหนึ่งนะพอเราใช้วาร์ปแล้วก็มันจะลบอันเก่าทิ้งนะไม่รู้ว่าทำไมนะถ้าเกิด มันวาร์ปได้เรื่อยๆนี่ผมว่าน่าจะโกงเกินนะแบบว่าทิ้งรอยประตูไว้นะ ทุกคนลองนึกสภาพแบบวาร์ปไปเรื่อยๆแล้วเป็นแถวยาวๆน่าจะโกงน่าดูนะครับไปกันดีกว่าทุกคนหาคนกันต่อนะครับ ด้านซ้ายไม่มีเลยนะครับน่าจะอยู่โซนหน้าล่ะ ไปแล้วครับทุกคนหาคนกันดีกว่า ไม่เจอใครเลยนะครับ ผมเห็นรถเอ้ยผมเห็นคนด้วยทุกคน ล่างขวาเรานะครับเดี๋ยวลงตรงนี้ดีกว่าน่าจะฟรีเลย มา แล้วมันยิงใครวะนะ ยิงเราปะ เฮ้ยเหมือนยิงเราเลยฮะข้างหน้านะครับ โอเคลงหนึ่ง มันชิดแล้วทุกคนเดี๋ยวใช้ที่วาร์ปนะครับอ้อมหลังเขานะครับเฮ้ยโอ้โห ไปเข้าไปเข้าไปให้ได้ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ถือว่าดีนะมันเอาไว้อ้อม มันเงียบด้วยนะครับ เขาจะไม่ได้ยินเสียงเรานะครับ ผมว่าใกล้ๆเราน่าจะมีอีกนะ มันไม่น่ามีแค่นี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวพี่ชายใจเย็น วาร์ปก่อนทุกคนโอเค แล้วไอ้ตัวที่วาร์ปมันกันลูกกระสุนได้ด้วยนะครับ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมได้ยินเสียงว่ะไปก่อนดีกว่า ไปละขี้เกียจอยู่นะครับ โอ้ยแล้ววงบีบเอ้ยชิบหายละโอ้โหวงเจ็บไปเนี่ยวงโคตรเจ็บเลยไปแล้วไปก่อนนะทุกคนหาที่ปั๊มยาก่อนนะครับแล้วเขาชุบกันได้ละ ผมลงตรงนี้ก่อนละกันนะครับก็ถ้าเราลงตอนเราอยู่สูงๆมันจะเก็บพรมให้เองเลยนะครับถือว่าดีมากไม่ต้องไปนั่งเก็บพรมอยู่นะ แป๊บนึงนะขอปั๊มยาก่อนนะครับ อ้าวทุกคนคิวฟรี ลาดเลย <laughs> บอกเลยว่าคนไทยต้องลาดคนไทยด้วยกัน ไปทุกคนเดี๋ยวเราบินไปหามันกันดีกว่า ไม่ต้องขึ้นสูงมากนะครับเพราะว่า ตัวสุดท้ายน่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับ มาแล้วครับ น่าอยู่ตรงบ้านนะครับไอ้บ้านซ้ายเนี่ย ตรงนี้ไม่น่ามีนะโอเค นี่ไงทุกคนผมเจอแล้ว ลงเลยนะครับผม ข้างล่างนะครับ นี่ไงเฮ้ย โอ้โหใช้คูณ4ถามจริงไปเล่นเล่นเลยนะครับ โอ้โหเขาใช้ P90 ด้วยทุกคน เหลือ 1-1 แล้วเหรอ แป๊บนึงนะผมว่าผมเล่น P90 ปิดจ็อบดีกว่าทุกคนแล้วก็ใช้ตัววาร์ปนะครับมา มันโกงมากนะครับทุกคนถ้าเกิดทุกคนเล่นคล่องๆนะครับมา แต่เสียดายมันใช้ยากนิดนึงถ้าใช้ง่ายกว่านี้ผมชอบมาก โอเค drop ตะกร้าทิ้งนะครับเอ้ย drop กระทะทิ้ง วาร์ปตรงๆไม่ได้เลยวาร์ปขวาแล้วกันมาละ <laughs> แล้วก็เอ้ยวาร์ปกลับดิ นี่ทุกคนดูดิ เหมือนเราไปแกล้งเขาได้นะครับวาร์ปใหม่ละ <laughs> แล้วก็วาร์ปกลับ <laughs> แล้วก็วาร์ปขวาอีกทีนึง เฮ้ยมาแล้ว <laughs> ก็ถือว่าดีมากทุกคนก็ลองไปใช้กันได้นะทุกคนก็ชนะแล้วนะแล้วก็ไอ้ท่าเต้นใหม่ผมชอบมากเลยนะเดี๋ยวเต้นให้ดูทุกคน
We're the best.
นี่ทุกคนดูดิ เหมือนมันท่าเต้นอะไรสักอย่างนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ say goodbye ทุกคนบ๊ายบายนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย